<coughs> วันนี้เราจะมา ขุดถั่วถั่วดินนะคะถั่วลิสง อ่านี่นะคะ ก็หญ้าก็จะเยอะมากเพราะว่าเราไม่ได้ถอนนะ เดี๋ยวเรามาดูผลการก่อน ถั่วลิสงว่า ผลผลิตจะเป็นยังไงนะปีนี้ ดูกะ เช็คก่อน แต่ว่าเราเช็คดูแล้วละมันก็โอเคนะ สวัสดีค่ะวันนี้เราก็ พามา เก็บถั่ว ลิสงนะคะ ถั่วดินนะคะหรือถั่วลิสง นี่ค่ะก็ ตอนนี้ลุงกำลัง ถอนไปเรียบร้อยนะคะ ก็ น่าจะ โอเคอยู่ โอเคโชดูยี่ ก็ แกะดูแล้วก็แก่แล้วนะคะ นี่ค่ะวันนี้เรามาเก็บถั่วดินกัน เดี๋ยวให้ลุง ถอนถอนก่อน เอาพลั่วเนี่ยงัดๆนะ ว่าถ้าดึงมาแล้วมันจะ ติดอยู่ตามดินใช่ไหม
わかった。
อืม
ワンバイワンだ。次はどこ？
อืม แล้วก็ถอนขึ้นหญ้าก็จะเยอะๆหน่อย เพราะ เราไม่ได้ถอนนะ โอ้โหมัน มันอยู่ในนี่อ่ะมันอยู่ในดินอ่ะ อี
うん。
เหมือนไม่ค่อยดกเลยอ่ะ ก็โอเค
うん。
เหมือนปีก่อนมันจะเยอะกว่านี้ คล้ายๆว่าเหมือนมันมีน้อยเลยอะหรือว่าตัวอะไรมากินแล้ว เพราะว่าเหมือนเคยเห็นแบบว่าเป็น ปีที่แล้วที่เราไม่ได้ ที่เราไม่ได้เก็บเกี่ยวอะ ที่ตัวอะไรมากินหมดอะ ลูกไม่ค่อยโตเท่าไหร่นะลุงบอกโอเคไม่โอเคอะสำหรับเรา สั้นมาก เพราะว่ามัน มันมีหญ้าเยอะไงน่าจะ ตอนจะมาถอนก็เออเดี๋ยวก็มาถอนอะไรเงี้ย พอมาดูอีกทีโอ้โหหญ้าเพียบเลย พอมันขึ้นสูงแล้วมันถอนไม่ได้เพราะว่า มันทำให้ต้นตายนะ เหมือนเราถอนหญ้าไอ้นี่มันก็ออกมาด้วยไง เป็นแบบปลอดสารจริงๆเลย หญ้าเพียบ ปลอดสารแท้ทรู โอ้ย
どうした？調子悪いか？
最近はこれ良くない。
これはね、変な草だから。
มีร่องรอยของ อ่าไอตัวอีเห็น มากินด้วยนะคะ ตัวอีเห็นหน้าขาวๆนะ ต้องรอยถึงนี้แหละ ปีที่แล้วก็ไม่ได้เก็บเกี่ยวเลย เพราะว่าตัวนี้แหละมากินเกลี้ยงเลย ปีนี้ยังพอเหลือให้บ้างเพราะมันอยู่ อยู่แบบติดถนนเนาะนี่ค่ะ
うん。
ถ้าไปตักข้าวหมดใช่ไหม อาจจะกินไปแล้วก็ได้แต่เราไม่รู้อ่ะ どうしたん？
警察が分析した結果、本事案は解決したとの連絡がありましたので、お知らせします。
อ๋อ โต๊ะฮิโตะ
繰り返します。
คน
こちらは
เขาประกาศบอกว่า
お知らせします。
ที่อำเภอมีคนถือมีดออกมา เฮ้ยน่ากลัวถือมีดออกมาแบบ กลัว <laughs> ถ้าเป็นเราวิ่งหนีตายเลยกลัวโดนแทง วันที่เป็นข่าวนะแต่ตอนนี้ตำรวจจัดการ เรียบร้อยละโอเคเขาก็เลยประกาศแต่เหมือนตอนกลางวันเหมือนจะได้ยินอยู่นะ ก็ประกาศอะไรสักอย่างแต่เราอยู่ในบ้านไง โอเค ตรงบริเวณนี้ก็จะเป็น ก็ ถูกกินไปเยอะเลยนะคะเพราะว่าเพิ่งจะได้แค่นี่ค่ะ ขุดมาตั้งแต่นู่นถึงตรงนี้เลย ได้แค่เนี้ย ผลผลิตแย่มากผลผลิตแย่หรือว่า เอ่อมีอะไรมากินด้วยนั่นแหละก็คงจะแย่น่าดูแหละเพราะว่าหญ้าเราไม่ถอนออกเนาะ คง หัวไม่เยอะ ไม่ดก แล้วก็ถูกไม่รู้ถูกกินไปบ้างหรือเปล่านะ ถูกกินไปบ้างแหละแต่ไม่รู้ว่ามากแค่ไหนนะ นี่ พอมีนิดหน่อย จะถึงกิโลหรือเปล่า น่าสงสาร
本当誰か食べて。
เดี๋ยวมาดูใกล้ๆกัน ยุช ยุช นี่ <laughs> ต้นนี้ ต้นนี้ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ นี่นะ ถอนแบบไม่ต้องเอา ไอ้นั่นก็ได้ พะลัว โอเค อย่า ฝั่งนี้ก็เรียบร้อยหมดแล้วนะ ฝั่งนี้ก็เหลือแค่แถวเดียวไปนู่น ก็คงได้ไม่เยอะเท่าไหร่ <laughs> นี่ได้แค่แค่นี้เอง ไม่ถึงกิโลนะ แค่นี้กับตรงนั้นแบบว่า อีกนิดนึงอ่ะ นี่ค่ะดูเดี๋ยวจะให้ดูเพราะว่าเดี๋ยวจะไปละเย็นละเดี๋ยวจะพาคือไปเดินเล่น มันจะค่ำเกินนี่นะคะ ประมาณนี้เองอีกประมาณไม่มากก็น่าจะจะได้อีกนิดหน่อยประมาณนี้แหละตรงตรงลุง ลุงก็ขี้เกียจพูดนะเพราะว่าแกอารมณ์เสีย <laughs> มันผลผลิตไม่ดีมันจะผลผลิตดีอะไรล่ะย่าเนาะ กลัวกลัว กลัวเราว่าไงกลัวเราแซะ <laughs> กลัวเราแซะ ลุงจะไม่พูดหรอก <laughs> แต่ว่าผลผลิตดีไหมไม่พูด โอเคเพื่อน กลับแล้วไปให้ลุงถอนอีกนิดนึงลุงบอกว่าให้กลับไป พาคือจังเดินเล่นนะบายบายโอ้มืดเลยเห็นไหม บายบาย เพื่อนๆดูสวนสวนผักแม่สามีสุดยอดเลยอะ <laughs> สวยดีอะ นี่เป็นผักกาดขาวนะ อันนี้เป็นคาบุ อันนี้เป็นคือจัง <laughs> คือจัง คือจัง โอ้ย <laughs> โอ้ยคือจัง นี่มันถอนไปแล้วนะ หรือยังถอนหรือยัง น่าถอนแล้ว แต่ของเรายังไม่ถอนนะ นี่พาคือจังไปเดินเล่นต่อ ตึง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 เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยอยากไปไกลนะ ต้องแบบดันตูดออกมาพอ พอดันตูดออกมาก็จะ ต้องไปอ่ะ <laughs> คือจัง คือจังโอยเดะ คือจังคือจัง โอยเดะ กุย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  โอยเดะกุยกุยกุยไม่สนใจ พาคือจังมาเก็บถั่ว ลุงยังไม่ ไม่ ก็เก็บเสร็จเลย นี่คือจัง คือจังมาช่วยเก็บถั่วไป ดู <laughs> คือจัง Peanut Peanut โทริ Peanut กลับก่อนค่ะเพื่อน พากิจังกลับ เดี๋ยวมืด เพื่อนเห็นดวงจันทร์ตรงนั้นไหม เห็นไหม ดวงจันทร์ชัดมากเลย สวยดีเนาะ โอ้โห โอเค กลับทางนี้ เดี๋ยวก็เดินไปทางนี้ อ้อมไปทางโน้นนิดนึง จะได้ไม่ข้างถนน เพื่อนๆดูลูกพลับต้นนี้ต้นเตี้ยนิดเดียวอะ ลูกดกด้วย ลูกคุณภาพดีด้วยนะ เห็นไหม สวยๆอ่ะ ข้างทาง แต่มีเจ้าของนะ น่ารักดีเนาะ